ดูดอกบัวตอง นึกว่าแบบ มันต้นมันเล็กๆเนาะ แมงต้นมะฮือมาแบบ ใหญ่มาก โอ้โหเนี่ยเขาบอกทุ่งบัวตองเหรอ มันเป็นต้นไม้ใหญ่เลยอะ <laughs> มันไม่ใช่ ต้นไม้เล็กนี่โอ้ บ้าไปแล้วทุ่งบัวตองต้นบัวตอง สูงแค่โน่นโน่น โอ้โห
แบบมอนไง โอ้ มาทำอาหารได้ครับ
ลกตูเนี่ยแม่ใบใหญ่ๆนะ
ต้นอะไร
เนี่ยเขาบอกต้นตูม
ทางเหนือเขาเรียกต้นตูม
ต้นตูน
เนี่ย ในไทยนี่เนี่ยมันใบใหญ่
อ๋อใบบอนเนี่ยเหรอ
ใบตอง
อ๋อ โอ้ใบใหญ่ ต้นตูน
ต้น
โหน้ำใสเลย
ต้นเล็กไม่มีอ่ะ
สุดยอด เขาถูกทำอย่างดีอิฐหิน
น้ำก็ไหลเห็นหน้าเห็นไปไหลพวกมันก็อยู่ มันไม่มีผักที่ไหนเลย
มะเขือยาว
ไม่รู้อ่ะ
มะเขือยาว
เหลือยาว
เรื่องเนี่ย
เหลือยาว
ที่นี่อยู่หมู่บ้านอยู่ประมาณสักกี่ร้อยปีแล้วครับเนี่ย
ประมาณสักสองร้อยกว่าปีครับ
ลุง สองร้อยปีแล้วเหรอและลักษณะบ้านเนี่ยเป็นอย่างนี้มาก่อนไหมหรือว่า เมื่อก่อนนั้นเป็นยังไง
ก็ เมื่อก่อนมันจะเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรกระต๊อบ
เป็นกระต๊อบนะ
กระต๊อบ กระต๊อบ
และทางอะไรอย่างเงี้ยเขาทำมาให้
ทางนี้เป็นทางทางดินครับทางเดิน
อ๋อเป็นทางลูกรังทางอะไรเงี้ยดินเลยเออ แล้วก็ ก็คนเข้ามาเที่ยว อ่าเราก็ทำให้มัน อยู่ง่ายหน่อย อืม เออ สวยเป็น
ก่อนโอ้ลำบากมากเดินทางการเดินทางอ่ะ
กว่าจะเข้ากว่าจะออกเพราะผมขับเข้ามาก็ไม่ใช่ว่าใกล้ๆเนาะ โอ้โห
ใช้ใช้เดินเดินทางนี่ประมาณครึ่งวันนะครับจากจากที่ดอยสะเก็ดมา
เวลาเราจากดอยสะเก็ด
มาที่นี่นะครับ
มาที่นี่นะ
ใช้เวลาครึ่งวัน
คือเราเราเวลาเราออกไปเราทำอะไรบ้างฮะออกไปเพื่อ
เพื่อเพื่อหาอาหารครับที่นี่จะทำทำทำเมี่ยง ทำเมี่ยงไปแลกกับข้าวสารข้างล่าง
เมี่ยงเมี่ยงอะไรเป็น
เมี่ยงเมี่ยงนี่คือคือเอามาเคี้ยวมากินอ่ะ
อ๋อเมี่ยง
เหมือนกับเออเหมือนกับเคี้ยวหมากอ่ะ
อ๋อ
มาเก็บมานึ่งมาหมัก นี่เตาเตานึ่งเมี่ยงครับ
อ๋อ
เตานึ่งเมี่ยง
อ๋อเตานึ่งเมี่ยงอ๋ออยู่นี่ <laughs> เนี่ยเตา
ไหนเนี่ย
อ๋อ เตาธรรมดาแต่ใหญ่มากเลย อืม อันนี้ก็เป็นบ้านเป็นตึกนะ เพื่อความแข็งแรงทนทาน อืม ปัจจุบันนี้ก็ยังทำอยู่
ปัจจุบันนี้ยังทำแต่ทำน้อยมากมีมีบางครอบครัวที่ยังทำอยู่
อ๋อ อ๋อบางครอบครัว
แต่ส่วนมากจะมาทำ
อืม
มาหันมาปลูกกาแฟแล้วก็ทำการท่องเที่ยว
เอาในกาแฟปลูกแถวไหนอะฮะ ในนี้มันเป็น
ข้างบนนะครับที่ที่จะถ้าจะไปม่อนที่ปีนี้จะผ่าน
กิลฟิน อ๋อ ก็จะผ่าน
ผ่าน สวนกาแฟครับ
ก็เป็นทุ่งเป็นไร่
เป็นเป็นเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อก่อนนี่
อ๋อ
มีชาวเขามาทำไร่ฝิ่นนะครับ
อ๋อ
วันนี้ไม่มีละ แล้วเขาเรียกว่าคิวฟิน
อ่า อ๋อ
คือชาวเขาไม่ทำไร่ฝิ่น
อย่างหลังนี้นี่กี่ปีแล้วนะครับ ที่เป็นร้านทำเป็นร้านมั่นคง
นี่ประมาณ ยี่สิบกว่าปีครับ
ยี่สิบปี เออปลวกเปิกไม่มีรบกวนเลย
นี่ครับ
เฮ้ยเออ ข้างล่างนั่น ปลวกเยอะมาก อย่างนี้เนี่ยคือแหลกลาน เออ อ่าแล้วอย่างร้านกาแฟอะไรวิวไอไอ
ระเบียงวิว
ระเบียงวิวอันนั้นเป็นของ
ครับของคนที่นี่ครับ
ของคนที่นี่ทำ
ครับ บ้านเขาอยู่ข้างในนะครับ
อ๋อ
ระเบียงวิวแล้วก็อิงดาวแล้วก็คือใกล้ๆกันบ้านเขาอยู่ใกล้ๆกัน
อ๋อ ก็คือของที่นี่เขาทำแล้วก็
เป็นที่มรดก ปู่ย่าตายายมอบให้เขา
คือตอนแรกมันเหมือนมันเป็นผาเป็นอะไรเหมือนพื้นที่น้อยเนาะแต่พอทำกลายเป็นเสน่ห์เลยเนาะ
อ่า
สูง สัมภาษณ์หนูมั่งดีกว่า ชื่ออะไรครับ
น้องชื่อหยังบอกลุงฮะน้องชื่อหยัง
เพียงฟ้าค่ะ
น้องเพียงฟ้าบอกดีๆจบกัน
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ฟ้าเพียงฟ้า
เพียงฟ้าเพียง
เวียงฟ้า
เพียง
เพียงเพียง
เบียง
พอ
เพียงฟ้าอ๋อโอ้โหชื่อเพียงฟ้าด้วยอีอายอาย
เพียงฟ้า
เอาแล้วเพียงฟ้าจะเอาขาขึ้นบนหัวแล้ว อาย
อายมัน อาย
<laughs>
นี่ตัวพี่
กี่ขวบแล้วครับ
นี่สองขวบครึ่ง
สองขวบครึ่ง แล้วเรียนที่ไหนกันเนี่ย เวลาเรียน
อ่า ตอนนี้ไม่ได้เรียนแต่ตอนนี้ไปเรียนที่
อ๋อ เวลาเรียนไปเรียนในเมือง
ส่วนมากเขาจะเรียนที่ตัวตำบลนะครับ ตัวตำบลห้วยเกี้ยวนะ
อ่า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 
ไปไปล้างหน้าเลยลูก
มีถึงกี่ มีถึงชั้นไหน
มสามครับมัธยมสาม
มสามเลย เออเออ มีไหมลูกหลานเรียนแล้วก็ไม่มาทำนี่คือไปทำงานข้างนอกเลย
เมื่อก่อนนี่มีตอนนี้กลับมาหมดนะครับ อย่างลูกสาวนี่ก็ไปเรียนจบปริญญามาต้องทำร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
เออ อ๋อเฮืองอุ้ยอะไรนะนะ
บ้านพัก ครับนะอุ้ย เงินอุ้ยนี่คือคือชื่อมันย่อมาจากปู่ย่าตายายครับอุ้ยนี่คือเป็นเป็นพ่อของ
อ๋อ
เนี่ย
ของเมีย
ยาย
ของยาย อ่า
แล้วก็อุ้ยอุ้ยนี่เป็นเป็นพ่อแม่ของตายาย
อ๋อ เห็นนะฮะ เฮืองอุ้ย
เราไม่ได้
หาแล้วของไม่เจอ
ต้องโทรมีเบอร์โทร
ไม่มีเบอร์โทรที่รถจะมีอยู่
เดี๋ยวต้องไปหาคนดูแลรถอะครับบ้านลุงเสน่ห์เนี่ย เนี่ยเนี่ย ที่เปิดไป
ก็คือรถเราออกไม่ได้
ต้องไปหาคนที่เขาดูแล
โอ้นี่เขาเรียกยันอะไรครับ พี่
ฮะ ยันเนี่ย
เป็นหนังนะเนาะหรือไม้อะไม้
ไม้ไม้ฮะ
ไม้เนาะ เป็นอันนี้นับถืออะไรครับ ที่นี่นับถือพุทธเนาะ
พูดครับ ครับผมพูดมาก
มีวัดอยู่เนาะ
พูดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอย่างนี้
เออ
พูดกันทั้งศพ
นะ วัดนี่อยู่มานานยัง
นานครับประมาณ เกือบร้อยปีก็แล้วกัน
เป็นร้อยปีแล้วเนาะ
เราเป็นร้อยร้อยครับร้อย
ก็เห็นมีพระที่เป็น ที่เรานับถือคือพระอะไรพระสงฆ์อะชื่อ หลวงพ่ออะไรอะ
หลวงพ่อที่ครูบาครูบาแก้วอะ
เออ
ครูบาแก้วแล้วครูบาสมอ่ะอ๋อครูบาสม
แกแกไม่อยู่แล้วงอนับ
ไม่อยู่แล้ว
อ๋อมรณภาพไปนานแล้ว
ครูบาสม
ทันไหมพี่ทันไหม
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
<laughs> เหรอ แกเป็นยังไงแก สมถะแก
เออก็แกก็เข่งเข่ง
อ่ะแล้วอย่างโบสถ์กลางน้ำอ่ะใครเป็นคนมาสร้างให้นะ
ตอนนั้นตอนนั้นผมมาทันอะผมมาก่อน
มีมีมาแล้วถูกป่ะ
มีมาก่อนนะฮะ
นานแล้วเนาะ
ครับผมมา
อ๋อ โอ้ทีนี้นับถือพุทธไม่ใช่ม้งอันนี้เขาเรียกเป็นอะไรเรียกเป็น
พื้นเมือง เขาพื้นเมืองคนส่วนมากจะเป็นคนที่ดอยสะเก็ดหรือว่าสันกำแพงจะขึ้นมาก่อน
ชนพื้นเมืองเนาะ อ่า จะไม่ใช้คำว่าเจ้าเหมือนคนเชียงใหม่
เจ้าเหมือนกันครับ
เจ้าเหมือนกันแต่ไม่ค่อยได้พูดเนาะเออผมก็ถึงว่าผมเดินไป
ครับ ครับ
ก็แบบไม่มีคำว่าเจ้าแต่คือมันก็เสน่ห์นะเออ แต่ไม่ไม่ได้ยินพูดอ่ะ
นี่เขาไปกี่ปีมาแล้ว
อืม อ๋อชุดนี้ อ๋อนี่เขาไปมาแล้ว
เวลาเขา
ก็รถนี่แหละแล้วส่งใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
เข้าใจภาษาเมืองเขาก็เลยอู้ไทยใส่
เออ
อะไรนะครับพี่
บางคนเอ่ออู้อู้ภาษาพื้นเมืองใส่
คนเปิ้นเอ่อ อู้ภาษาพื้นเมืองเปิ้นมาเข้าใจ
หัว
ก็เหมือนคน
นะเจ้า
คนมาเข้าใจ
ภาคกลางไป
เออ
เจ้าแล้วก็เลยอู้ภาษากลางไงเจ้า
ก็ เออ
ก็เขาก็เลยว่าอันเขาใจคนพื้นเมืองไงเจ้า
จริงๆคนพื้นเมืองถ้าอู้อู้กับพื้นเมืองเหมือนกันนี่ก็จะใช่กับเมือง
อู้เมือง
อ่าอ๋อ
กลัวกลัวคน ต่างถิ่นไม่เข้าใจแต่ก็ยัง
อ๋อเพราะพูดเพื่อให้มันง่ายง่ายในการ
ง่ายขึ้น
อ่า อ๋ออืมอืม
จริงๆโอ้ โอ้กันนี่ก็โอ้เมืองอะฮะ
<laughs>
นี่ก็เจ้าจะเจ้าอยู่
อร่อยไหมครับ
อะไรอะครับ
อะไรนะชื่ออะไรนะลืมชื่อเลยเยอะ
บอกว่าบางลุงอ่ะ
ชื่ออะไรนะฟ้าอะไรนะ
บางลุงอ่ะ บางลุงอ่ะ
เมื่อ
ว่าอะไร
อะไรนะอะไรฟ้านะ
เออ
อะไรนะลูกชื่ออะไรนะ
บอกว่า ชื่ออย่างลูก
ชื่ออะไรอย่างนะชื่ออะไรอย่างนะ
ชื่ออย่างบางลุงอ่ะ เออ
ชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไร ชื่อหยัง
สวยจังเลย
น้องชื่อหยัง น้องชื่อหยัง ตั้มได้ยินอ่ะ
<laughs> แต่เขาก็พูดพูดพื้นเมืองถูกป่ะเพราะเขายังเด็กอยู่เออหรือพูดได้นี่นี่
ครับพูดพื้นเมืองอ่ะ
นี่ ไหนพ่อ ใช่เหรอ ใช่พ่อเหรอ อืม อะไรนะเขาบอกอะไรนะ
เขาจะไปตัวป้อ
จะไปต้วยป้ออ้าว
เข้านี่นะ ป้อเป็นตัวล่างก๋วยเตี๋ยวอะ
อ๋อร้านก๋วยเตี๋ยวนู่นอ่าฮะอ่าฮะ
เข้านี่เหรอ บ้านเหรอ
อ๋อ อ่าใช่โฮมสเตย์ก็คือพวกที่เป็นเจ้าของเนี่ยเขาเขาก็คือออกแบบ
อ่ะ เออ
หรือไม่ก็ทำขึ้นมาเพิ่มเพื่อให้คนได้อยู่หรือไม่ก็แบ่งพื้นที่ให้เขาได้พักอืม
เออ เมื่อก่อนนี่เราทำสวนเราทำเมี่ยงนี่จะมีคนงานจากดอยสะเก็ดอ่ะมาอยู่มากินด้วยมาทำงานที่นี่ด้วย
อ๋อแล้วก็มาพักด้วย
อ่าตอนจะมาพักที่นี่อยู่กินกับนี่
อ่า อ๋อ
อ่าแล้วก็หลังๆมาก็
อ๋อ
มันเขาก็จะเริ่มมีทั้งช่วงหนึ่งที่ว่า เขาไปทำงานในเมืองกันนะ
อ่า
คนคนงานก็เลยขาดไปขาดไปก็ คนหลวงคุณลุงก็คิดเริ่มว่าเออที่ห้องมันว่างนะ
อ๋อ
ให้แขกมาพักเลย
อ๋อ
เริ่มเมื่อปีสอง
ใช่นะพื้นที่ห้องเหลือ
ห้องที่เหนือดูแล
ก็เลย เออแบ่งอ๋อ
ว่าเจ้าของบ้านก็เคยทำอาหารให้กับ
อืม
คนงานเนี่ย
ผมมาจากจังหวัดสิงห์บุรี สิงห์บุรี
จากกลาง
อ่าภาคกลาง ไปเจอมาใน เว็บ YouTube เลยตามมาก็มา search หาเลยตามมา เมี่ยงยังไงนะก็คือเอาใบมา
เก็บเก็บเก็บมาตอนเย็นมันนึ่งมันนึ่งแล้วมามัดมัดแล้วก็เอามาดอง ดอง
อ๋อแล้วเวลา กิน
กินกินกินกับเกลือ
เกลือเม็ด
ครับเกลือเม็ดเกลือเม็ด
ยิบยิบเนี่ยละเอียดละเอียดเนี่ยนะทาใช่ไหมฮะ
ครับครับผมครับ เอาใส่ข้างในอ่ะพับพับพับเคี้ยว
อ๋อม้วนม้วนม้วน
ม้วนม้วน
อ๋อแล้วรสชาติของใบเมี่ยงเป็นไง
เปรี้ยวครับ
อ๋อเปรี้ยว
เปรี้ยว มันมัน
ก็จะตัดกับเกลือ
กัดกับเกลือ มันจะ
เขากินเพื่ออะไรครับ
กินเพื่อแก้แก้ง่วงครับแก้ง่วงเหมือนกับคนกินกินหมากอ่ะ
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่กัญชานะ
มันมันก็ติดเหมือนกันนะครับ
อ๋อคือเหมือนเหมือนกัญชาเลย
มันติดมันแต่มันมันไม่ไม่เมา
อ่าไม่เมาอย่างเดียว
ไม่เมา
มันทำให้ตื่นตัวตลอด
ครับเป็น
อ๋อ
กระตุ้นประสาท
ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่
ฮะ มันกระตุ้นประสาท
อ๋อกระตุ้น
ไม่ให้ไม่ให้หลับ เวลาทำงาน
อ่ะผมขับรถไปนี่ผมก็ก
เออเคี้ยิวได้เคี้ยวได้
นได้เลยฮะเคี้ยวได้
ที่ทางเหนือเขาว่าอมเมี่ยงสูบบุหรี่
อ๋อ
มันของคู่กันครับ
อ๋ออมเมี่ยงสูบบุหรี่ของคู่กัน
เออ เมื่อก่อนนี่คนคนเมื่อก่อนนี่ต้องสูบบุหรี่กันทุกคนเนาะ
ครับผมอ๋อ
คนรุ่นหลังนี่ก็ไม่กินเมี่ยงไม่สูบบุหรี่แล้ว
อ่า
เห็นมาเคี้ยวหมากฝรั่งละ
อ๋อเคี้ยวหมากฝรั่งอ๋อแต่ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ใช่ไหมเมี่ยง
มีมีมีแต่ยังมีขายกันอยู่
อ่าคนเก่าๆก็ยังอยู่เขากินอยู่นะ
มีมีอยู่ กินอยู่
วิถีชีวิตแบบติดนะถูกไหม อ๋อ
ถ้าหมดคนเก่าแก่นี่ก็พอกินแล้ว
ยายนี่ยังกินอยู่ฮะเนี่ย ยายยังกินอยู่เมี่ยงอ่ะ
อะไรนะครับ
ถ้าหมดคนเก่าแก่แล้วไม่มีใครเขาไม่ทำแล้ว
ก็ไม่มีใครกินละ เออแล้วพี่ยังกินอยู่ไหม
กินอยู่
อ๋อแล้วเราปลูกไหม
ปลูก
ก็
เราไม่
มันมีอยู่แล้วมัน
มีอยู่ค่ะสวน
ก็
มีสวนอยู่แล้วแต่ไม่มีใครไปเก็บ
แต่ว่าไม่ไม่มีใครไปทำอะค่ะ
อ๋อก็คือเรามีอยู่ก็คือแต่คือมันไม่ได้ความต้องการเยอะขนาดนั้นแล้ว
ขึ้นไม่ไหวล่ะ ค่ะ แต่ขึ้นเขาก็ไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
มันต้องเดินไปประมาณสัก
เพราะพวกเด็กๆเขาไม่ทำกันแล้ว
อืมอืม
มันเดินขึ้นไปไกลมาก
แต่คนแก่
อ๋อ
นู่นนู่นนู่นตรงหน้าท้องเรา
อ๋อ อ๋อ
มันต้องเดินขึ้นไป
อ้าวเออ
เอาไกลมากสวนอ่ะ
เออ อ๋อ
ใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ปลูกกันไว้เป็นกี่ไร่อะตอนนั้นที่ทำเป็นไร่อะ
เป็นไร่อ่ะ เป็นหลายไร่อยู่สิบกว่าไร่อยู่
สิบกว่าไร่ก็เยอะแล้วก็เด็ดใบอย่างเงี้ยนะ
เด็ดเด็ดใบมันอ่ะ
ใบแก่หรือใบอ่อน
ใบอ่อนใบใบกลางๆครับ
ที่กินได้
ครับใบกลางๆ
อ่า ใบกลางๆขนาดกลาง
แต่ตอนนี้ใบแก่เขาก็มาทำเป็นใบชาหมอนใบชา
หมอนใบตา
เอามาตากแห้ง
เป็น อ่า
มาอบ
แล้วก็มาอบ
เอาใบกะเอาใบแก่มันมาตากแห้งแล้วก็เอามาทำเป็นหมอนใบชาค่ะ
อ่า หมอนอ๋อหมอนอ่าไว้หนุน
ค่ะ
ไปหนุนเล่นนะฮะ
ค่ะ
อ๋อไว้หนุนเล่น
คลายเครียด
คลายเครียดด้วย
เออคลายเครียด
เฮ้ยเออ
มันมีมันมีสารของมันนะฮะ
ในตัวของไอ้เนี่ยนะ
ใบเมี่ยงอ่ะ
ใบเมี่ยงอ๋อ
มัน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 เหมือนกับชาจีนนะฮะติด
เออ
คนจีนชอบกินอ่ะ
อ๋อ
ทำได้หลายอย่าง
อ๋อ
มาทำเป็นเป็นหมอนใบชาแล้วก็เอาทำมาเป็นชาเนี่ยชาชงก็ได้
ใบเมี่ยง อ๋อ
ต้มก็ได้
อ่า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  เราต้องเอาไปทำอะไรไปไปนึ่งเหรอ
ไปไปถ้าทำเป็นชานี่เออต้องไปนวดมานวดมาคั่ว
เราเอาไปเวลาเรากินเนี่ยก่อนจะเอาไปกินกันเนี่ย
ต้องนึ่ง
นึ่งเรานึ่งแล้วเอาไป
นึ่ง หมัก หมัก
นึ่งให้สุก
หมักอีก
หมัก
เออนึ่งนึ่งให้สุกแล้วก็มามัดมัดแล้วก็หมัก
มาดอง
นึ่งให้สุก
ไว้ ค่ะ
แล้วดูเลยไงสุก
มันจะมี
ใบมันจะเป็นสีเขียวถ้าสมมติถ้ามันสุกแล้วมันก็จะเหลือง
ทิค มันจะเทคนิคของมันอ่ะ จะดู
อ๋อ แล้วพอเคี้ยวไปมันไปฝาดหรือว่า
ฝาดตอนแรกๆฝาดอยู่
มีรสฝาด
อ๋อ
ฝาดอมเปรี้ยว
ถ้าเอาไปหมัก เอาไปหมักแล้วมันจะเปรี้ยวเนี่ยคนเนี้ยเขาทำกับไว้เมี่ยงอะเมื่อก่อนเขาเอาไปหมัก
อ๋อ อ๋อ
ไปขาย หาเมี่ยงอ่ะเนี่ย
ไม่ค้าเมี่ยงทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่อ่ะพี่ สวัสดีครับ
ไม่ไม่ไปค่ะแต่แต่บัทำ
ไม่ท
บัทำแต่ปีแต่สี่ห้าเดือนสามสี่เดือนเนาะ
ำอ๋อ
สามสี่เดือนผ่านมานี่คือรับซื้ออยู่
ผักอยู่ ผักอยู่
ซื้อไว้อยู่
อ๋อ
ซื้อไว้อยู่แต่ที่นี่ตลาดมันบอกใคร
อืม อืม
ดีเท่าไหร่
อ๋อ
ถ้าเขาว่าเขาก็นิยม
เขาขายไงโลเท่าไหร่หรือขายเป็น
ขายเป็นขายเป็นขายเป็นมัดขายเป็นกำอ่ะ
อ่า
ที่นี่เขาที่นี่เขาเก็บมาแล้วเขาก็
มัดเท่าไหร่
ซื้อเขาสิบบาท
อ๋อก็เยอะอยู่
เจ้าซื้อ
ครึ่งโลป่ะฮะมัดในครึ่งโลยัง
มีท่าน
อืม
บางบางบางมันมีเป็นบางเจ้ามันมันเป็นจากเนาะ เออบางเจ้าก็
อืม
ยอมน้อยบางเจ้าก็เต็มที่
อ่าฮะ
เมี่ยง
เมี่ยงเมี่ยงเมี่ยงถามดู อ๋อนี่ใช้ไฟฟ้าพลัง
พลังน้ำ
พลังน้ำ
ตอนนี้อยู่กับ
นี่แหละ
เพราะว่าตอนนี้ได้ของภูมิภาคอยู่ครับ
อ๋อการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตอนนี้อืม
ไปฮีเมฆไปตรงนี้ฮีเมฆไปข้างไปที่นี่ด้วย